นี้วันที่ 5 ธันวาคม 2564 วันนี้ให้คนงานมา ไดหญ้าเนี่ย ไดหญ้าออก ตามโคนต้นไม้ ต้นไม้ปลูกใหม่ฮะ ถ้ามันอยู่ถี่กว่าไอ้เพื่อนมันเนี่ยเอาออก แต่ถ้ามันอยู่แบบระหว่าง2 เมตรเนี่ยระหว่างเมตรเนี่ยอย่างเงี้ยเอาออกเลย สมมุติว่าต้นเนี้ย อันนี้มันไม่ได้ปลูกใช่ไหม สมมุติว่ามันมาเกิดแทนต้นเนี้ยนะเอาไว้ ไอ้ใครเปลี่ยนจะเปลี่ยนจอบมีจอบอันหนึ่งอันไหนที่มันไม่ดีนะ จอบไม่ดีอันไหน มันไม่ค่อยมีตัวคมหรอกจอบวัดอย่างเงี้ยนะ <laughs>
โอ้ยลิงเจ้าแม่นแต่บอกว่านะไอ้กัด
อันนี้คือคนงาน จ้างนะอันนี้คือจ้างให้มาได้เนื่องจากว่าเรา มาอยู่ใหม่เนี่ยมันก็ ยังไม่มีชาวบ้าน แล้วก็ แถวนี้เนี่ยหมู่บ้านเนี่ยมันไม่เป็นหมู่บ้านใหญ่เหมือนทาง ที่อื่นหรือทางอีสานหรืออะไรเงี้ย มันเป็นหมู่บ้านสวนบ้านอะไรปะปายบางๆงั้นคนที่จะเข้ามาช่วยงานที่วัดเนี่ยมันไม่มี นี่การ ไดหญ้าขุดดินตัดต้นไม้อะไรพวกเนี้ย พระเรามันทำ ไม่ได้ ก็ต้องอาศัย โยมหรือว่าสามเณรอะไรเงี้ย นี่เราว่าตามปฏิปทา ครูบาอาจารย์นะ แต่ถ้าเป็นหญ้าแห้งดิน ที่มันถมใหม่ๆหญ้าแห้งแล้วต้นไม้ที่มันตายแล้วอะไรพวกนี้อันนี้เราได้หญ้าเราเอาออกได้ เราตัดได้ต้นไม้ที่มันโค่นแล้วที่มันตายแล้วที่มันขาดจาก รากมันแล้วอะไรพวกนี้ ตามพระวินัยท่านก็อนุญาต แต่ถ้าจะมาให้ดายหญ้าแบบนี้เหมือนเขาทำเนี้ยมันก็ ครูบาอาจารย์เราก็ จะ รวมถึงพระวินัยด้วยก็ไม่ให้ ด้วย อย่าลืมมาต้นนี้ออกให้นะไอ้อย่างไอ้ต้นกฐินนรงค์เนี่ย ไอ้ต้นเล็กๆมันดึงออกได้ง่ายไอ้ต้นเนี้ยมันรากไม่ค่อยนั่น ไม่เหมือนต้นใหญ่ พวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นไม้ป่าก็คือไม้ตะเคียนเป็นหลักไม้ตะเคียนไม้แดง พยุงยางนา อะไรพวกอย่างเงี้ย แต่เนื่องจากปีแรกเนี่ย จำเป็นที่จะต้อง ช่วยเพราะว่ามันมีพวก วัชพืชหญ้าปกคลุมเยอะแล้วก็มีเถา รัด มันไม่ค่อยโต ถึงจะเป็นไม้ธรรมชาติไม้ป่าเราก็ คือปลูกหวังผลเลยแหละ เพราะบางอันก็ซื้อมา บางอันก็ โยมบริจาคมาอย่างเงี้ย ก็ต้องดูแลให้มันรอดให้ได้มากที่สุดอนาคตมันจะได้เป็นป่าใหญ่ เราปลูกไว้วันนี้เราบันทึกไว้เนี่ยที่อาจารย์บันทึกไว้ก็เพราะจะได้ดูวันข้างหน้า10 ปีข้างหน้า20 ปีข้างหน้ากว่ามันจะได้เป็นป่าใหญ่นะ เบื้องต้น ตอนมันตั้งไข่ก็ดูแลพอสมควรทั้งน้ำทั้งปุ๋ยทั้งหญ้า อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปย้ายเอา ต้นบุญนาคที่ขอชาวบ้านไว้ ไปเอาต้นบุญนาค นี่คือรถช่าง ไม่ต้องอะไรมากรถช่าง ช่างมันเถอะ ในส่วนของคนงานดาย่าก็กำลังน่าจะเสร็จอยู่มั่งวันนี้ นี่ก็จ้างเหมือนกันจ้าง
มาดายาก
เขมร ตอนนี้เรามา ถึงไอ้ต้น บุญนาค ที่ขอโยมเข้าไว้ นี่คือมา ขุดตุ้มไว้ตั้งแต่ในพรรษาแล้ว ไอ้นี่จะล้มไหมนะมันดึงไปแล้วนะ
พอ พุ่งลงมา
นี่เราก็ล้มบุญนาคต้น ได้ต้นหนึ่งละจริงๆมีสองต้นมันคู่กันเนี่ยอีกต้นหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปปลูกคู่ด้วยเพราะว่าฟอร์มมันจะต้องอยู่คู่กัน ฟอร์มหมายถึงพุ่มมันพุ่มใบของเขา มันจะแหว่งเพราะเอาคู่เขาออกมันจะแหว่งก็ต้องปลูกเวลาปลูกก็ต้องปลูกคู่กัน คือทำงานที่แคบหน่อยเพราะอยู่ริมถนนด้วย แล้วก็ รถค่อนข้างจะ มีรถสัญจรไปมา
เอาลงเลยเอาเลย
อันนี้ก็เป็น ต้นที่สอง ที่เราจะ ยกขึ้นรถ ตอนนี้เราก็กำลังจะเอาต้น บุญนาค ต้นบุญนาค นี่เป็นต้น แรกต้นเล็ก ตอนนี้ก็ จะ4 โมงเย็น ก็เป็นอันเสร็จ การปลูกต้น ไปย้ายต้น บุญนาค ต้นบุญนาคสองต้นนี้สองต้นนี้ ต้นบุญนาคนี่จะปลูกยาก มันจะตายง่ายนะไปขุดมาเนี่ยถ้าไม่ปลูกตั้งแต่เล็ก นี่ก็เสี่ยงไม่รู้ว่าจะรอดไหม นี่ก็ไป ขุดล้อมมา ลากฝอยออกแล้วเราก็ไปยกมาเลย ก็ ต้องรอลุ้นดู ถือว่าสวยดีปกติสองต้นนี้มันจะอยู่ชิดกัน ฝั่งข้างหลังเนี่ยมันจะแหว่งๆถ้ามันอยู่เพราะมันอยู่ชิดกัน แต่ตอนนี้เราก็ เพื่อไม่ให้มันต้านลมมากด้วยก็ต้องปลูกแยกกันหน่อย ก็ สวยดี นี่เราก็ยึด แล้วก็ตีพุก ยึดเสา ไปด้วยเพราะลมแรง ก็ ที่ต้นมาช่วย คนย้าย แล้วก็ช่วยปลูก ทีนี้กำลังจะเอา พวก เร่งรากแล้วก็ ไล่ พวกแมลง ผสมไปหน่อย เพื่อไม่ให้ หนอนหรือแมลงไปเจาะรากมันพวกปวกหรืออะไร มด จะทำให้รากเป็นเชื้อราก็ ไม่ดี นี่คือต้นบุญนาคที่ไปยกมาก็ถือว่าฟอร์มสวยดีสองต้นนี้ ขอชาวบ้านเขาได้ฟรีโยมอนุโมทนากับโยม ยายจัน บ้านพับใหม่ด้วย ถวายมา เขาปลูกไว้ที่บ้านเขาแล้วก็จะเอาออกแล้วก็ เขาบอกว่าถ้าอาจารย์ต้องการก็ให้คนไปล้อม ซึ่ง ก็ให้ที่ต้นไปล้อมให้ตั้งแต่ เมื่อต้น พรรษาก็คือช่วง แต่สิงหาแล้ว ก็ประมาณเกือบ3 เดือนตีว่า3 เดือนก็ไปยกมา ก็ขออนุโมทนาสาธุ ทั้งผู้มาช่วยอาทิตย์ต้น แล้วก็ รถเคียบพ่อใหญ่น้อย ไปยกมารถไมคโครเล็ก ยกมากัน